นี่ได้เวลาเสบียงจากพี่พรนะครับ ตอนนี้เราก็เติมพลังก่อนเดินทาง
ได้เลย ไม่โอ้
ครับ
มีน้ำเปล่า
คน
ไม่มีค่ะไม่มีน้ำเลยค่ะรีบมากเลยค่ะ
เดี๋ยวแวะซื้อน้ำหน่อยนะ ทอตรงทาง ไหนไปแล้ว
อะไรข้างหลังค่ะอะไร
นะครับเตรียมเสบียงเตรียมเดินทางนะครับ โอ้โห
จริงๆแล้วตอนนี้ทททต้องการกระตุ้นในเรื่องของ ท่องเที่ยวหน้าฝนเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโลของเราแต่นี้กิจกรรมที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย ที่กระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวได้มันต้องมีกิจกรรมขึ้นมา ก็เลยคิดว่ากิจกรรมก่อนตอนช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเราน่าจะมีกิจกรรมอะไรดีๆขึ้นมาสักกิจกรรมหนึ่งก็เลยคุยกับพี่หนูบอกว่าพี่หนูขอทำในตรงนี้สักหน่อยหนึ่ง เพราะอย่าง
นี้ถึงบรรยากาศของ ร้าน แม่แดงปลาเผา
น้ำตกคีรีวงกต คีรีวงกตแล้วก็ไป
บรรยากาศของ เขาขาดนะครับ ร้านแดงปลาเผา กับบรรยากาศช่วง หน้าร้อนนะครับน้ำก็จะน้อยนิดนึงนะครับหลังฝน มันจะเยอะขึ้น ทีมงาน survey ก็กำลังวิพากษ์วิจารณ์ครับ
กำลังดูเขากำลังล้างจาน
ครับล้างให้อาหารปลาครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่อุทยานน้ำตกนายูงนะครับ
น้ำตกค่ะ น้ำตอนนี้ก็ยังไม่ดีออก ต้องมองเพื่อนก่อน ทางถ่ายรูปค่ะ
ไม่หรอกคือมันจะมีตัวตรงนี้
วันนี้ก็เข้าสู่บรรยากาศของ น้ำตกนะครับ นี่ก็เป็นค่ายฝึกอบรมนะครับอุทยานน้ำตก นายูง
สบายสบายนะครับนอนเต้นกัน
ตรงจุด
เราได้บรรยากาศได้หลายอย่างนี่คือธรรมชาติ นอกจากนั้นนะครับ
เอาให้มันเหมือนเป็นแบบที่มันเสื่อมจริงๆก็คือตรงนี้เลยตรงนี้
ห้องอะไรต่างๆ
นี่เสียมหรือพั่วธรรมชาตินะครับ นี่ครับอันนี้เอาไว้เสียบอย่างเดียวครับ
ระหว่างพ่อแม่ลูกหลาน บ่เคยคุยกันจักเทื่อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็สิว่าลูกหลานเอาแต่ใจเจ้าของอยากไปไสก็ไป นะครับ คุณครูอยากให้ไปเฮ็ดงาน
สั่งภาพสั่งภาพ
อยากไปเฮ็ดหยังพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายายนะครับนี่แหละครับต้องบอกนะครับตั้ม ว่าลูกหลานไปนี่ด้วยเหตุด้วยผลบอมีอย่างบอตาไม่ได้จมอย่างเดียวนะครับบางคนผู้ปกครองร่วมเข้าใจกัน
เอาให้เต็มที่เลยครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันนี้
ทำพลาด
ระบบการอาเซียนนี่ แห่งเร่งครับในเรื่องของอาเซียนเรียนนะครับ
จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไป
นี้นะครับ
มันแข็งอยู่นะ วันนี้จะเสียบได้ไหมนั่นแหละ
ใช้เวลากี่ปี
แล้วแต่ละชนิดครับ แต่อยู่ที่ประมาณ 60-80 ปี
อันเนี้ย10 โมงแล้วเราก็ปลูกป่า ตอนนี้มาฟังแล้วเราก็ปลูกป่า เราจะทำสองอย่างเลย
ทำอะไรอะคะ
เม็ดพันธุ์
ปลูกไหมคะปลูกได้ดูได้ไหมคะ
ไปดูครับเดิน
เดี๋ยวมาดูที่พักก่อนนะฮะ
นะครับ ผู้ลังคนมาจากนั้นมันฝึกปัญหาฝึกในพ่อครับ มีหลายๆคนมือเศร้าอยู่ผมเคยเห็นครับ
แข็งแรงหน่อยครับ แข็งแรงหน่อย มาแล้วครับ ปิดท้ายปิดท้าย
คนก็บอกว่าโอ้โหคนบริษัทไม่ได้ทำงานคนเดียวนะทำตั้งหลายคนแบ่งเข้าไปกันมั่ง
ตกแล้วด้วยนะ
ชั่วโมงครึ่ง
กินเที่ยงนี่ จะลากสังขารไปกินเที่ยงแล้วไปถึงคีรีวงกตก็ช่วงบ่ายก็ได้แบกขึ้นไป ทานเบรกไปด้วย
ที่นี่
เอาเป็นน้ำหวงน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยไม่เอากาแฟดีกว่าเนาะ
นะครับ
เป็นน้ำเย็น
ผู้ใดรู้จัก ของหลานที่บอก
อันนี้เหนื่อยไม่เหนื่อยดูครับ พัดแล้วพัดอีก
เอาคนไหน
น้ำเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ อร่อยค่ะ
อย่านิ่งกัน หัวหน้า
สวยงามในเรื่องของปริมาณน้ำนะครับ แต่ว่าสภาพในปัจจุบันนั้นเนื่องว่าพื้นที่ด้านบนนะครับ เป็นหมู่บ้าน ก็มีการทำไร่นะครับ ความงดงาม
อันนี้ก็กำลังเดินครับ โดยท่านหัวหน้าก็พาเดินขึ้น
900 เมตร
ครับ
นั่นน่ะสิคะ
40% นะครับ
คุณพี่คะอันนี้นี่เฉพาะผู้สูงอายุนะคะ ทางนี้อะค่ะพี่สุทัศน์
ได้เปิดน้ำไม่รอ 11 12 เนี่ยผมจะเปิดน้ำให้เต็มเต็มน้ำตกเลยนะ
เอาความหอมกลุ่นปยั่วยวนไหม
เช็คสภาพครับ
มาทำงานมาทำงาน
พี่ตู่ไม่ต้องอาปาก โอ้ยโอ้ย ขาเริ่มอ่อนเป็นลายๆไปนะครับ
ต้องมาผายปอดหนูนะคะ
โอ้โห ทีนี้เราก็ดูครับ ผู้ที่แข็งแรงนะครับ ดูเอาแล้วกันนะครับ เดินขึ้นด้วย
สั่นหรือเปล่ามือสั่นหรือเปล่า
องค์ประกอบภาพดีมากดูเห็นไหม
ครับ เป็นไงจ๊ะ
เหนื่อยมาก
เหรอ
เกือบจะถึงแล้วน้อง200 เมตรถึงแล้ว
ก็อีกประมาณ 43 เมตรนะครับ เราก็จะถึงน้ำตก ยุ่งทองนะครับ นิดเดียวครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่บริเวณน้ำตกนะครับ แต่ว่าตอนนี้รอน้ำอยู่นะครับ
มันเทลงมาจากนี้เลยใช่ไหม
โทรสั่งมา
นี่ก็เป็นธารน้ำนะครับ ความสูงก็ราวๆประมาณสัก 40 เมตรด้วยกันนะครับ ตรงนี้
หันหน้าใส่กล้องหน่อย
มา
ตื่นผมไม่ได้
โอเค มันเบอร์เขา
โอ้ยนี่ถ้าเกิดมากัน50คนมันเพื่อไปยืนนี่หมดมันจะเอียงหมดไปเลยใช่ไหม
ข้างล่างด้วยทยอย
ใจ ใจหนึ่ง
ไม่เหนื่อยเลย
แค่แสนจะแค้นเธอ
ตรงนั้นก็จะมีลาน กระเจียวน้อยๆนะครับสีแต่ว่ามันเป็นกระเจียวท้องถิ่นนะสีขาว แทงยอดออกมาแทงหน่อออกมา
บอกฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกฉันให้
ผมสู้ครับผมสู้ครับสู้สู้
ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย รัก เรานั้นเป็น เหมือนเส้นขนาน
ลงทางลัดได้ไหมนี่
ลง
ลัด
นี่ก็ถึงบริเวณธารน้ำตกจุดด้านบนนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาพี่เข้ามาถึงแล้ว
แสดงว่ามา
ไม่ดูแลผู้ใหญ่เลย เป็นวัยรุ่นเลยน้อง
นี่รักษาสถิติมาครบแล้วจริงๆผมคุณพรมา
เต็มหมดเลย
ธารน้ำ
ว้าว สวยนะเนี่ย
นี่ก็เป็นบรรยากาศของ ธารน้ำด้านบนนะครับ บรรยากาศสวยมากเลยครับ แม้จะไม่มีน้ำ คณะเราก็แข็งแรงเดินอย่างไม่มีย่อท้อ นี่ก็ถึงจุดบริเวณที่จะ ปลูกป่าโดยการใช้หนังกระติก
แพ้เนี่ยมันจะเป็นผื่น ต้นน้ำเกลี้ยง ต้นน้ำเกลี้ยง
ทิ้งแล้ว ทิ้งเราแล้ว
กำหนดการอ่ะมันยังไม่เสร็จ คุณเปลี่ยนกำหนดการใหม่หมดเลยไม่ได้ส่งให้เราแค่เกาะเฉยๆแต่เขาบอกว่า
ก็เป็นจุดบริเวณจุดชมวิวแล้วก็ปลูกป่านะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงบริเวณด้านบนนะครับ วิวและบรรยากาศของ อุทยานนะครับ เป็นไงบ้างคะ
สุดยอดค่ะหายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มาตรงนี้ก็ถือว่าไม่ได้มานะ
ปัญหาคือสงกรานต์เนี่ยมันจะไม่มีน้ำ
อ๋อครับ มาเลยครับพี่
สุดยอด
แข็งแรง
สบายสบายครับ
เหมือน ครับแต่อยู่ในอำเภอนายูงทั้งหมดนะครับ ภูเขา นะครับภูเขาสองส่วนนี้นะครับส่วนที่เราเดินตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ของอุทยานแปลงเล็ก
นี่ก็เป็น
เมล็ดสด
เมล็ด
พันธุ์พืช
นะครับที่จะขว้างไปปลูกนะครับ
ผมตูนแต่เมล็ดพันธุ์มัน พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอเคโอเคหันไปทางด้านนู้นมองไปทางนู้น มองกลับมาทางนี้นิดนึง
แผ่นหินก็จะเริ่มรับน้ำหนักไม่ไหวแล้ว
เริ่มร้าวแล้ว
ช่วยได้ไหมคะ
มากันแล้วครับ คณะเรา
นี่คือดังๆค่ะ เอาใหม่ค่ะพี่ถึงแล้วค่ะพี่เอาใหม่ค่ะ
ไม่ได้แล้ว
เป็นไงครับพี่
สบายมาก สบายมาก
ครับสบายมากแล้วครับ เป็นไงพี่อ๋อ
ปกตินี่พี่อ๋อเขาจะวิ่งลงนะเนี่ยมันมีพี่สุทัศน์ขวางทางอยู่
จุด ที่จะมานั่งวิปัสสนานะครับ
วิปัสสนาของพระอาจารย์มั่นค่ะตอนสมัยท่านมาค่ะท่านมานั่งที่นี่
แล้วถ้ามันเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วท่านก็เลยมาเข้าเองเหรอโอ้เป็นจังหวะอย่างนี้เหรอ
ก็เป็นถ้ำวิปัสสนาของหลวงปู่มั่นนะครับ จุดนี้
แบบนี้เลยอ่ะ ท่านเข้าไปตรงนี้พอดีเลย เป็นถ้ำ
จุดทางชันนะ
ไม่ใช่ คือถ้าทางขึ้นถ้าเดินมาขึ้นได้เลย
ก็ยังมีส่วนของป่าไผ่นะครับ อันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับ
พอขึ้นไปปั๊บก็ยิงลูกยางเสร็จปั๊บ อันนี้ก็บอกว่า
ผมประจำที่ข้างล่างแล้วนะฮะ ผมมีหน้าที่
นี่คุณ
เป็นบ้านของหมอเกียงนั่นค่ะเป็นบ้าน
อ๋อเป็นโฮมสเตย์ตรงนั้นใช่ไหมคะ คือว่า
ครับ ด้านบนก็คือผลงานของคณะเรานะครับที่ ได้ขึ้นไปเยี่ยมชมบรรยากาศบนผาแดงนะครับ
แกงเห็ดแกงหอย
อันนี้ต้อง mouth to mouth ที่จะกินได้นะ
อะไร
Mouth to mouth
หอยจูบ ผักลูมิไลท์
ให้สองนิ้วเลย
นี่คณะเราก็มื้อกลางวันที่ไหนครับ
อุทยานแห่งชาติน้ำโสมไอ้น้ำ
เป็นไงคะพี่อ๋อ พอแล้ว
นี่อะไรนะอะไรนะอร่อยเลิศ ใช่ที่เหมือนร้านที่คนนั้นเขาบอก
อันนี้ ช่วยกันเริ่มทันแล้ว
สุดยอดค่ะหนูยกนิ้วให้ หาคนสู้ไม่ได้อีกแล้ว บอกแล้วต้องใช้ไอ้ที่ตลบเดียวไม่ใช่
อาหารอร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะสุดยอดค่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับเราก็มาถึงจุดบริเวณที่จำหน่ายกล้วยตากครับอบเนยเอ่ย นี่ก็เป็นวัตถุดิบนะครับ
สวัสดีครับ ดูข้างหน้าก็ดูข้างหน้าก็ได้นะมองไป
พวกนั้นตอนนานๆจะมีที
แต่ว่าไม่พอครับไม่พอเพราะเขาไม่นานจริงๆเขาก็นาน
ครับถ้า
ครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะออกเดินทางนะครับ
ดูมันบอกมันไม่ถึงกับ
พี่เน่งครับผมขับรถ
เป็นไงครับพี่อ๋อมันไหม นี่เราก็พาทุกท่านเดินทางสู่บรรยากาศของหมู่บ้าน คีรีวงกตครับ อันนี้ เป็นบรรยากาศที่ ล่อง อีแท็กนะครับ ไปตามบรรยากาศของชุมชนและหมู่บ้าน ก็เก็บภาพบรรยากาศของการ ชมหมู่บ้านนะครับ
ช่วยเหงาเลย
ตรงนี้เราจะได้พูดเรียกชื่อ
<laughs>
มันนี่แหละ มันตรงนี้แหละ มันตรงนี้แหละ
เหมือนกับเป็นบรรยากาศที่หาที่ไหนไม่ได้นะครับ เรากำลังส่งลงสู่ด้านล่างนะครับ
จะมันกว่านี้เยอะ ก็หันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อย ฮะ ฮะถนนแล้วไม่วิ่งครับถนนแล้วไม่วิ่งแล้ววิ่งอย่างนี้
ทางดีๆเราไม่ไป
ไม่ไปนะฮะ
นี่แหละครับ
ไม่ไปนะครับ
เป็น เป็นทางที่เรามาบุกเบิกใหม่ครับ เส้นทางตามแนวของลำน้ำนะครับ วิถีชีวิตชุมชนครับ พี่อ๋อเป็นไงบ้างครับพี่อ๋อ
Are you okay?
ม่วนบอม่วนบอ นี่ก็ไปเรื่อยๆครับ เราก็ล่องตามลำน้ำไปนะครับ ถนนหนทางมีไม่ไปครับ กับบรรยากาศที่คีรีวงกตท่านหาที่ไหนไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มากับเรานะครับ สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ พาเราสัมผัสบรรยากาศอะไรครับ อีแท็ก
อีแท็กล่องแก่ง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มันต้องมีเนินผ่านดินผ่านอะไรบ้างล่ะ
นี่เราก็ ลงแล้วครับ เปียกครับ เปียกครับ เปียกเปียกไปแล้ว
ไม่เปียกครับรับประกันไม่เปียก
<laughs> บรรยากาศนี้หาไม่ได้เลยครับ บอกให้เลยครับ สัมผัสกับธรรมชาติ การล่องแก่งน้ำตก
น้ำป่ามา
หิน
นี่ครับ
เข้าไปด้านนู้นหนักกว่านี้ก้อน
ยิ่งกว่า AV อีกนะเนี่ย
นี่เราทางถนนของเราครับ ดูเอาแล้วกันนะครับ ท่านนายก นี่แหละทางของเรา
มีอะไรมันก็ต้องผ่านเนินแบบนี้ครับ
นี่ครับ ถนนหนทางเราชอบมากเลยครับ แบบนี้ครับ นี่เราก็ลงน้ำอยู่แล้วครับท่าน ทีนี้ก็ไปตามกระแสน้ำนะครับตามลำธารนะครับ ตอนนี้เราก็ล่องไปเรื่อยๆนะครับ กับบรรยากาศ ที่สวยงามร่มรื่นนะครับ บริเวณธารน้ำตก นะครับ
กระจองเหรอ กระจอง
ระยะใกล้นะคะนี่
ครับ
มีระยะใกล้
ขาสั่นขาคอนครับ
ขอเวลานิดเดียวเลยให้นิดเดียว
นี่เจ้าหน้าที่ของเราก็กำลังรวบรวม ครับ
ไปไม่ถึงครับเราคณะใหญ่ๆเลยไม่ได้ ดูแลลำบาก
ยังไปได้เลยน้ำตกไอ้ช้างพลายช้างตายอ่ะ
ช้างตายตรงนี้ครับ
ใช่
ไปได้ครับตรงนี้ไปได้ก็วันนั้นก็ล่องแก่งเสร็จก็ไปน้ำตกได้เลยรายละเอียด
เราตกอีกทีหนึ่ง
ผมบอกว่าหมูหัวมันอันนี้แยกต่างหากด้วยครับ
เส้นนี้นะครับแล้วเลี้ยวขวา
อ๋อโอเคโอเค
ก็ตำบลแก้งไก่ ไปไม่กี่กิโลนะไม่
เที่ยวสองจังหวัดเลยนะ
คือตรงนั้นน่ะให้เสร็จเที่ยง
เข้าสามเลยครับเพราะมันหาคำพีมันปากชมเลยนะครับสามจังหวัด
จับ
อันนี้ก็เป็นบริเวณหนองปลาบึกครับ
ตรงนี้ปลามันจะต้องผ่านอย่างเงี้ยแล้วมันจับง่าย
แล้วก็เลยจากอ่างปลาบึกนิดนึงก็จะเป็น
นี่ก็มาถึง ตอนนี้ก็มาถึงบรรยากาศของปูเป้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศของ รีสอร์ทนะครับ ตอนนี้กับบรรยากาศที่ปูเป้นะครับ ตอนนี้ก็ถึงบรรยากาศที่ริมโขงนะครับ
คุณอ๋อเนี่ยกบนั่งกับ
นี่ได้บรรยากาศและวิวสวยมาก
ก็ให้เลิศอย่างนี้ลงไปพร้อมกันอ่ะสวยอ่ะ
นี่ก็ได้เวลาหันค่ำครับ ทำงานกันทั้งวัน
งานเหนื่อยมากเลยค่ะท่านนายก
มันจะแรงไหม
ไม่ต้องแรงมากนะคะ
แรงไหมไม่แรงนะ